ครับสวัสดีครับพบปอีกแล้วกับเกษตรบ้านนาพาเพลินครับวันนี้ก็ ก็กะ ใส่รองเท้าบูทครับก็คือ เกษตรบ้านนาพาเพลินวันนี้ก็ได้ไป ลูกปลาครับเอาลูกปลามาปล่อยครับพอดีอยู่ด้านนะครับ ด้านข้างๆครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับ ลูกปลาลูกคอกบ้านเราก็เอิ้นเอิ้นว่าปลาคอนะครับนี่ครับ ปลาครับ ก็เพื่อ ที่จะมาเฮาก็สิปล่อยลงสระนะครับสระสระที่เลี้ยงไว้นะครับก็เป็น สระอยู่บ่ไกลนะครับอยู่อยู่ในสวนนี่นะครับ ครับ ในการปล่อยปลา ครับปล่อยปลาหน่อย บางครั้งเขาปล่อย ปล่อยแล้วแล้วก็ เขาเลี้ยงไว้ครับ พอจะเลี้ยงไว้เขาเลี้ยงไว้แล้วก็ มันก็จะเจริญเติบโต สิ่งที่สำคัญนะพี่น้อง ช่วยลดต้นทุนครับ เขาบ่ได้ซื้อบ่ได้หาครับเขาเอาจากในบริเวณในหัวในสวนเรา ครับแล้วเขาก็เอามาปล่อยครับ มาปล่อยเพื่อเพิ่นที่ขยายพันธุ์ เติบโตครับ เพิ่นขยายพันธุ์เปิดเติบโตเขาก็หนึ่งเขาก็จะได้บริโภค สองเขาก็จะได้ปลาเขาก็สิบ่ได้สูญพันธุ์เนาะครับเนาะครับสิ่งที่สำคัญครับเกษตรพอเพียงหรือว่าเกษตรบ้านนาพาเพลินเฮ็ดได้สิประจำนะครับ ครับผู้ที่ ทุกท่านที่ขอกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับขอบุญขอบคุณครับอีกอย่างหนึ่งนะครับครับ เกษตรบ้านนาพาเพลินหรือว่าเกษตรพอเพียงเฮากะ เป็นวิถีครับกะเพิ่นกะ ถามมาอยู่ว่า กับกะอยากรู้ในคำอธิบาย ของเกษตร พอเพียงหรือว่าเกษตรบ้านนาพาเพลินนะครับเนาะ กับกะ ก็คือพิกัดก็คือ อยู่ บ้านบ่อครับ ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ครับ ก็อยู่ในสายของเอ่ออำเภอน้ำพองกับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ส่วนส่วนพิกัดของเกษตรบ้านนาพาเพลินหรือว่าเกษตรพอเพียงเนี่ยก็สิอยู่ศูนย์กลางครับด้านนี้จะเป็นน้ำพองด้านนี้จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์ ก็ส่วนรวมก็คือ จังหวัดขอนแก่นครับ เป็นเกษตรน้องไม้ครับกะจะได้กะขอฝากเนื้อฝากตัวครับสิ่งใดที่บ่ดี สิ่งใดที่บ่งามสิ่งใดที่พูดออกไปแล้วบ่ถือ บ่ควรครับก็ ก็ขอโทษขออภัยครับ ก็ จากใจจริงของเกษตร บ้านนาพาเพลินครับเกษตรพอเพียงครับก็ ก็คือตรงนี้ก็เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อครับ ก็เป็นตามรอยต้นนี่ก็ตัวนี้สวนตัวนี้ก็ คือทำมาได้แล้วสี่ปีครับ นี่ปีที่ห้าครับเป็นปีที่ห้า เป็นเกษตรแบบพอเพียง แบบบ้านๆครับเป็นวิถีแบบบ้านๆแหละพี่น้องเอาง่ายๆเนาะครับแบบสบายๆครับก็เขามีหยังก็เอามาเลี้ยงมาปล่อยมีผักมีหญ้าก็เอามาปลูกเป็นผสมผสานกันไปครับเป็นถือว่า ชีวิตเสริมแบบหนึ่งครับก็เฮาก็ สนุก อยู่กับสิ่งธรรมชาติ อยู่กับสิ่งที่เฮาอยู่ครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ ปลอดสารพิษครับเป็นดีเยี่ยมครับ เพราะว่าคันเฮาลงเป็นสารพิษสารเคมีหรือว่าเป็นยาครับ ไม่แต่ว่าแต่สัตว์นะครับไม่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 แต่ว่าจะเป็นวัชพืช ครับตัวเฮาเองก็ได้รับ สารเคมีเข้าไปเรื่อนครับ ครับก็เพิ่นก็ฝากมาถามว่าอยากเห็นตัวตนของเกษตรบ้านนาพาเพลินว่าเป็นจังได คือจุดประสงค์เฮ็ดหยังและกิจกรรมเฮ็ดอีหยังก็เป็นวิถีแบบบ้านๆครับก็ เฮ็ดแบบเรียบง่ายเฮ็ดแบบบ่ได้ปรุงบ่ได้แต่งครับบ่ได้แต่งหยังครับเป็นแบบธรรมชาติมีจังไดเบิ่งจังซั่นครับ มีแบบใดก็เบิ่งจังซั่นเบิ่งง่ายๆก็ง่ายๆครับบ่ได้แต่งบ่ได้เสริมบ่ได้คือเพิ่นแบบแต่งหน้าแต่งตาหรือว่าแต่งอิหยังจังซี่นะครับก็ ก็ตัวนั้นก็เป็นจุดของเพิ่นครับจุดของเกษตรพอเพียงก็คือแบบ สบายๆครับไปเรื่อยๆครับ ครับก็คือเฮาก็เป็นคนแบบนี้นะครับเป็นเกษตรนะครับเฮาก็แต่เฮาสิแต่งตัวปลูกในไข่ในกอกเข้ามาในสวนเกษตรหรือว่าเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้า ผมว่ามันบ่ใช่ ครับบ่แล้วก็ปล่อยปลากันเลยครับเพราะว่าก็เดี๋ยวปลาปลาหน่อยเพิ่นสิ อันนั้นก่อนนะครับครับ กับวิธีการปล่อยปลาครับคุณเกษตรบ้านนาว่าเพิ่นครับก็จะได้ก็ ซอยสนับสนุนกันนะครับเนาะวิธีแบบบ้านๆของเฮาก็ เรียบง่ายครับนี่เฮาจะเริ่มปล่อยปลากันเลยครับเพราะว่า เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบ เกษตรเกษตรแล้วครับก็ว่าเพิ่นถึงเรื่องเกษตรเกษตรก็บางครั้ง ว่าเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่แล้วนะครับในการ วิธีแบบบ้านๆเดี๋ยวสดนะครับอ่าเดี๋ยวครับขอเวลาตั้งกล้องจะเข้ากันนะครับ ครับก็เอาเอาอีกช็อตหนึงก็เลยครับเพราะว่า เกษตรก็อยู่ผู้เดียวครับบ่มีคน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ครับเพราะปลาเพิ่นก็สิเริ่มแล้วครับ ปลาลูกคอกครับเป็นลูกปลาคอกับภาษาอีสานเฮาเอิ้นปลาคอนะครับเนาะง่ายๆก็สิปล่อยลงนี่แหละครับนี่สานี่ ครับสาใกล้ๆเลยครับเพราะว่าให้เพิ่นเจริญเติบโตเฮาก็สิ ขยายพันธุ์ต่อไปข้างหน้าเพราะบ่ให้เพิ่นสูญพันธุ์นะครับเนาะครับก็ ก็เอาไปสักนิดนะครับสิได้ปล่อยปลานะครับก็เกษตรบ้านนาพาเพลินหรือว่าเกษตรพอเพียงครับจะได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆลูกๆหลานๆผู้ อยู่แบบพอเพียง ในเรื่องครับกะจะได้กะผู้ที่เพิ่นติดตามกะขอบคุญขอบคุณขอบคุณให้สุขภาพแข็งแรง ครับให้จิตใจเบิกบานให้เฮงๆปังๆให้มั่งมีสีสุขสุขสุขคนเด้อครับกะจะได้กะ นี่แหละครับหน้าตาของเกษตรบ้านนาพาเพลินครับกะ กะบางครั้งกะสิผู้เพื่อนก็สิเห็นเป็นแน่แล้วเนาะกับผู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็ทักมาบอกครับว่าทักมาถามว่าเป็นหน้าจังไดล่ะเฮ็ดกิจกรรมจุดประสงค์เฮ็ดอีหยังครับกับพื้นที่น้อยๆพื้นที่บ่หลายพื้นที่บ่ถึงไร่สองไร่ครับเราสามารถเฮ็ดอีหยังได้หมุนเวียนอยู่ในนี้ครับมีผักมีหญ้ามีปูมีปลามีธรรมชาติเบิดซุแนวครับครับก็ สิ่งละอย่างก็บ่หลายแต่ว่าการที่เราเฮ็ดจุดประสงค์ก็คือมันได้เต็มครับ ได้เต็มพิกัดแต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดไปแล้วก็สิเพิ่นก็สิ รู้จักเนาะครับเนาะครับก็ ก็อยากให้เกษตรบ้านนาพาเพลินนี่ก็อยากให้พี่ได้น้องได้เห็นความรู้ กับภูมิปัญญาวิถีแบบเก่าๆแบบโบราณแบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดมาครับก็เลยแต่กี้ก็ทำงานทำการด้วยกันนะครับแต่ว่าก็ มามักในช่วงของกิจกรรมตัวนี้ครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้มันเป็น ธรรมชาติมีความสุขดีครับครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งเลยครับกันบ่มีที่เล็กๆน้อยๆหน่อยๆก็จังได๋ก็เฮ็ดลองเบิ่งครับเกษตรบ้านนาพาเพลินแนะนำครับก็เกษตรพอเพียงแนะนำเฮ็ดเบิ่งก็ ถ้ามีความสุขแล้วก็ กดคอมเมนต์มาครับกดไลค์กดแชร์กดไอ้ ทักทายนำแหน่ครับว่าเป็นจังไดครับมีความสุขดีบ่กับบรรยากาศ กับธรรมชาติกับในเมืองเหนือล่ะครับก็สำหรับแล้วก็เกษตร บ่ได้สิปล่อยปลาปลาเพิ่นสิตายครับครับก็เอาไว้ใส่ครับขอบคุณครับ ก็เบิ่งอีกช็อตหนึ่งครับ